สวัสดีครับพบกับผมบูเมตตานะครับ นี่ก็พามาดูเต่าของเรานะครับ ตอนแรกมันซื้อมาตัวเล็กนะครับ ตัวแปดสิบแต่ตอนนี้มันตัวเบิ่มเริ่มเลยนะครับ เมื่อกี้เพิ่งพาไปเดินเล่นมา ในบ่อนี้มีลูกออสเต็มเลย ฝนเพิ่งตก นี่เขียดมันมาไข่ไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาของผมฮะก็จะมีปลาสอด ปลาบอลลูนนะฮะ ก็มีบัว อันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำใหม่นะ นะครับ ตอนแรกนะครับผมก็จะให้อาหารเม็ดมันแต่ว่าเป็นปลาดุกเม็ดเล็กนะ แต่พอซื้อเม็ดใหญ่มามันก็ไม่กินนะ ว่าจะไปซื้อเม็ดเล็กมาให้เหมือนเดิม อันนี้ก็ไปเด็ดผักบุ้งมาให้มันกินครับ กระดองมันแหว่งเพราะว่าตอนเด็กๆมัน มันอยู่ในน้ำแล้วกระดองมันเปื่อยแล้วก็หลุดนะ ตอนแรกมันไม่ได้อยู่บ้านผมมันอยู่บ้านคนอื่น แล้วคนอื่นก็มาเอามาให้ ตัวมันเริ่มเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ